เอาละค่ะ มาแล้วค่ะ พอดีวันนี้เพิ่งออกมาจาก ที่ทำเอกสารนะ ก็เลยต้องใส่แมสแต่ว่าจริงๆแล้วอะในเมืองอะเขาไม่ใส่แมสกันแล้วยกเว้นว่าจะต้องเข้าที่สาธารณะ เช่นพวกธนาคารห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเข้าไปแบบที่ราชการอย่างเงี้ยถึงจะใส่แมสโอเคเปิดเทปด้วยการพูดสาระเลย แล้วก็เทปนี้ดิฉันจะมองกล้องแล้วนะ วันนี้นะคะ topic ก็คือจะพาเดินเที่ยวรอบหมู่บ้าน เป็นไง โอ้ Entschuldigung <laughs> เมื่อกี้เดินชนกับ คุณนาท่านหนึ่งนะคะ หล่อนฉันจะมองกล้องเธอต้องเตือนสติฉันด้วยนะ แล้วก็ฉันเขินมากคือตอนนี้ทั้งเมืองฉันทำตัวเป็นแบบเป็นทัวร์มาก tourist สุดๆเลย ก็คือเดินถือไม้เซลฟี่พูดอยู่คนเดียวนะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้ฉันหน้าหนาด้วยนะคะ ตอนนี้พูดตรงว่าหน้าบางมากเขินกลัวคนมา racist มากเลยแต่คงไม่มีหรอกตรงนี้จะเป็นธนาคาร คือเมื่อกี้น่ะ ตรงนั้นน่ะ คือจะเป็นบ้านเราใช่ไหม ข้างหลังข้างหลังข้างหลังจะเป็นบ้าน ตอนนี้พอเดินออกมาตรงข้ามเนี่ย ก็จะเจอกับธนาคาร เดี๋ยวให้ดูธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นธนาคารคืออยู่ ใกล้บ้านมาก อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามเดินมาแบบ2 นาทีถึง ซึ่งการมาธนาคารที่ประเทศเยอรมันเนี่ย จะไม่สามารถเดินดุ่มๆมาได้เลยนะ ว่าแบบว่าวันนี้ฉันอยากจะเปิดบัญชีธนาคารจังเลยเธอเปิดให้ฉันหน่อยสิ ไม่ได้นะ คุณจะต้องมาธนาคารก่อน แล้วก็เดินเข้าไปทำการนัดหมายกับเขา แล้วก็ได้วันนัดมา แล้ววันนั้นนะค่อยมาธนาคารอีกรอบนึงเพื่อมาเปิดบัญชีจ้ะ คุณไม่สามารถแบบ ได้เลยในทันที แล้วก็ไม่ใช่พอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะได้บัตรเลยได้บัญชีเลยไม่ใช่บัตรเขาก็จะส่งไปที่บ้าน ซึ่งเราต้อง take time ใช้เวลาไม่ใช่ได้เลยเหมือนบ้านเราคือบ้านเราทุกอย่างเร็วมากหล่อน ถ้าเกิดเธอชักช้าเนี่ยเธอโดนไปเลยจ้ะ0เต็ม5คะแนนใช่ไหมธนาคารที่ไทยมันจะชอบให้เราประเมิน ว่าพึงพอใจรอบนี้ให้กี่คะแนนคะ0คือน้อย5คือมากสุดอะไรอย่างนั้น อ่ะเดินมาเรื่อยๆก็จะเจอกับ ห้าง souvenir ร้านหนึ่งถามว่าร้าน souvenir ร้านนี้มีความสำคัญยังไงหรอ มันคือร้านที่ฉันกับยายหนู ยายหนูตัวแสบเข้าไปซื้อประทัดระเบิดเล่นนั่นเองจ้า คือห้างนี้เลย คือมันจะเป็นห้างที่ ห้างเล็กๆ ขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีของเล่นเด็กนิดๆหน่อยๆถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่าน status ใน Facebook ก็ฉันไปโพสต์ไว้อยู่ คือมันเป็นเรื่องของว่าไปซื้อของเล่นใช่ไหม แล้วก็ได้แบบกระเทียมอะกระเทียมระเบิดอะก็ที่มันปาดังแปะแปะก็เดินออกมาใช่ปะเดินออกมาพามันข้ามถนนมาปุ๊บ นี่เลยจ้ะ ฉันพามาปาเล่นตรงนี้เลยจ้ะ คือมันเป็นลานจอดรถแล้วไม่มีคนเว้ย ก็พามาปา ก็บอกว่าให้ปาที่พื้นปาที่พื้น มันก็ไปปาใส่ตรงนั้นเว้ย นี่บอกว่าอย่าปาใส่กระจกนะ ให้ปาใส่ตรงที่มันเป็นพื้นกับไอ้พื้นหินๆอย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ปากันตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าขอเปลี่ยนไปปาในสวนได้ไหมนี่ ก็เลยเดินกันไปที่สวนอีก ก็เลยเดินไปปาที่สวนกันใช่ไหม พอระหว่างเดินไปอ่ะ มันก็จะมีคนจูงหมาเยอะมาก นี่ก็เลยบอกว่ามึงอย่าไปปาให้หมาเลยนะ มึงเดี๋ยวหมามันตกใจกลายเป็นคนนิสัยไม่ดีไปแกล้งหมาอีก แล้วถ้าเกิดเขามาฟ้องร้องอย่างนี้ทำไง ก็เลยบอกว่าอย่าไปปานะแต่มันก็รู้มันก็ไม่ปาใส่หมา ก็ปาใส่กูแทนค่ะอะไรอย่างงี้ ก็เลยหันไปดุมันหนึ่งที บอกว่าอย่านะ อ๋อ นี่เดินมา เจออันนึงมันเป็นแบบ น่ารักอะมันคือ หน้าต่างเหรอ มันเคยเป็นอดีตหน้าต่างเหรอ หรือว่า คืออะไรก็ไม่รู้ แล้วอยู่ๆทำไมเขาถึงแบบ มันมีศิลปะไปอยู่ตรงนั้น น่ารักดี นี่เดินผ่านแล้วก็ชอบมองรู้สึกว่ามันสดใส นี่จะให้ดู อาคารข้างบนนั้นใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่สาด วันก่อนเดินมากับหนูนาก็เลยถามหนูนาว่า อันนั้นคืออะไรหรอ หนูนาบอกว่า มันเคยเป็นโรงพยาบาลเก่า ซึ่งปัจจุบันร้างแล้ว หล่อนมันสวย แต่มันก็พอพูดว่าร้างปุ๊บมันก็เลยดูหลอนและน่ากลัวไปเลยอะ แอบอยากขึ้นไปนะ แต่ขึ้นไปตอนกลางวันอะไรอย่างงี้ ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้ไหม อู้ฉันเจอใครอะ สุดคูล อ่ะ กลับมาที่โรงพยาบาลร้างของเรา คือมันใหญ่มาก ตั้งแต่แบบอยู่ริมฝั่งนู้น ยาว มาจนถึงตรงนี้อ่ะ มันขึ้นไปไม่ได้ ประตูอยู่นู่น ประตูปิด แอบอยากรู้ว่ะ ว่าเป็นยังไงวะ ล่าท้าผีไหม ยังไงคะคุณบูม บูมเห็น บูมสัมผัสได้ มันคงเป็นโรงพยาบาลที่วิวสวยมากเลยนะ เอาจริงๆแล้ว แต่ว่า พอพูดว่าร้างกูก็หลอนเลย <laughs> โอเค เราเดินต่อนะคะ เมืองก็ค่อนข้างสงบอย่างเงี้ยแหละ แต่ก็มีคนแบบเดินเล่น แล้วก็จะมีคนจูงหมา เดี๋ยวก็เจอคนจูงหมา คนจูงหมาที่นี่เยอะมาก
อ๋อแล้วก็ที่นี่นะคะจะมีถังขยะแล้วก็มีถุงขยะที่มีสัญลักษณ์รูปหมา ซึ่งเราสามารถเดินไปดึงถุงขยะอันนั้นเอามาไว้เก็บอึของน้องหมาได้เลยจ้า ซึ่งมันก็สะดวกสบายมากๆเลยสำหรับคนที่พาน้องหมาน้องแมวออกมาเดินเล่นในที่สาธารณะนะคะ
ก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะบอกก็คือ เคยดูนัดนี้เทปที่นัดนิสาไปอเมริกาแล้วนัดนิสาก็พูดว่าท้องฟ้ากับแสงแดดที่ต่างประเทศอ่ะมันขี้โกงเว้ยมันเป็นแดดที่สวย นี่รู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆแดดที่นี่มันแบบ ไม่ใช่แดดแบบแดดตะโกนแบบแดดแบบตะโกนแบบร้อนๆอย่างนั้นนะมันเป็นแดดที่แบบ ถ่ายมาแล้วแบบ ดูสวยดูผ่องอ่ะกูคิดไปเองว่ากูแบบ <laughs> กูแบบกูอินกูอาจจะอินที่นี่จัดจนกูแบบมองทุกอย่างเป็น positive ไปหมดเลยก็ไม่รู้นะ พอข้ามสะพานมาก็จะเจอสนามเด็กเล่น แล้วก็มีแบบ มีทรายเด็กไปเล่นเตะบอลกันอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเหี้ยออกมากูยังไงกูต้องเก็บให้ไหมเนี่ย ยังไงหล่อน กูไม่เก็บนะ <laughs> โอเค น้องได้เก็บบอลเองไปแล้วจ้ะ แล้วก็โอ้โอ้ กูไม่ได้ถ่ายน้องอีดอกเมื่อกี้กล้องเอ๋อ <laughs> กล้องเอ๋อมาก <laughs> ก็คือ กูถ่ายบอกว่า กูถ่ายตัวเองแล้วกูก็บอกว่าเฮ้ยน้องมาเก็บบอลไปแล้วนะถ่ายตัวเองอยู่แล้วอยู่ๆอีกล้องมันก็หันไปหาน้องไว้แล้วน้องก็ตะโกนมาว่า no camera no camera กูไม่ได้จะถ่ายมึงกูไม่ได้ตั้งใจ
ซึ่งเดินมาเรื่อยๆนะคะ ข้างๆด้านขวามือนี้ก็จะเป็นสุสานของหมู่บ้านนะคะ น่าจะแบบไว้ฝังศพของคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละ ซึ่งบูมมองเข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกว่าน่ากลัวหรือว่าวังเวงอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนไทยด้วยหรือเปล่า ไม่ได้อินกับบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งมองเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าอบอุ่นอบอุ่นในที่นี้คือหมายถึงว่าเหมือนพ่อแม่พี่น้องเอาดอกไม้มาไหว้มารำลึกถึงคนในครอบครัวซะมากกว่าค่ะ
เนี่ยสุสานเป็นเงี้ย ดู น่ารัก สุสานดูไม่มีความน่ากลัวเลย โอ้โห วันนี้ market คนเยอะมาก วันนี้เราจะพา มาเดินเล่นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ โห คนเยอะมาก ฉันจะถ่ายได้ไหมเนี่ย ฉันเขิน